สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mentor Gym Athletic School นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่าเล่น Cable Fly Low to High ท่านี้เนี่ยจะได้กล้ามเนื้ออกด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเล่นเล่นยังไง อย่างแรกตะขอนะครับผมตัวรอกลูกรอกเนี่ยเราจะปรับให้อยู่บริเวณตรงหัวเข่าของเรา จากนั้นจับตัวเคเบิลขึ้นมาสองข้าง เดินขึ้นด้านหน้าเล็กน้อย เอาขาข้างที่มั่นคงไว้ด้านหน้า ทิ้งน้ำหนักมาด้านหน้า ขาด้านหลังยันตัวเองไว้ไม่ให้เอนตัว ก่อนเล่นยืดอก ล็อกสะบักกดสะบักลง หายใจเข้า ดึงเคเบิลขึ้นมา เกร็งค้างเล็กน้อย ต้าน มุมศอกของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ไม่กว้างไปหรือไม่แคบไป จากนั้นเวลาเราออกแรงเล่นปุ๊บ ดึงขึ้นมาเกร็งค้างมือเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณอกนะครับ จากนั้นเกร็งค้างเล็กน้อยโฟกัสที่อกบน ต้าน หายใจเข้า ยืดให้กล้ามเนื้ออก ยืดสุด จากนั้นออกแรงดันขึ้นมา เกร็งกล้ามเนื้ออกเล็กน้อย โฟกัสกล้ามเนื้ออกด้านบน ต้าน หายใจเข้า ออก ท่านี้ข้อควรระวังนะครับ คือสะบักเราเนี่ยจะต้องล็อกให้อยู่กับที่ พยายามอย่าให้สะบักยกขึ้นมา ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่โดนกล้ามเนื้ออกของเรานะครับผม ยืดอกเอาไว้ตลอดเวลา ขึ้น ลง จังหวะตอนที่ลงเนี่ยให้เรารู้สึกว่าอกของเราเนี่ยยืดสุดพอ ถ้ายืดไปกว่านั้นเนี่ยไหล่หน้าอาจจะบาดเจ็บได้นะครับผม ครับ นี่ก็คือการเล่น Cable Fly Low to High ที่ถูกต้องครับ